สวัสดีทุกคนวันนี้อยู่กันในช่อง Lodi Sakura Channel นะ วันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนไปปาร์ตี้กัน แล้วก็จะมารีวิว ID ด้วย ปาร์ตี้อะไรนั่นหรอ ก็คือ ปาร์ตี้เรือยอชต์นั่นเอง เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเป็นยังไงนะเรือยอชต์แต่บอกไว้ก่อนเลยว่าเราไม่ได้สร้างนะจ๊ะ มีคนที่สร้างไว้แต่ว่าไปหา ID มาได้นะ ขับรถแบบไม่ปานีนะ นี่ทุกคนเป็นเรือสีชมพูแบบนี้เลยจอดถึงที่เลย ไปมาดูกันตอนนี้เราเป็นแฟนกันแล้วนะ มาที่รักเราไปดูกันเถอะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันคือที่สีผิวเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่ามันเริ่มเย็นแล้วนะทุกคน เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าเป็นยังไง อันนี้จะเป็นบริเวณหน้าเรือนะ ก็จะมีคนต้อนรับแบบนี้เลยวิคนต้อนรับก็คือแบบงานดีมาก แต่ต้อนรับไม่พร้อมเพรียงกันเลยสักคนหนึ่ง เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะ อันนี้บริเวณเข้ามาก็จะเจอกับเคาน์เตอร์ แล้วก็เจอกับพนักงานต้อนรับ อันนี้จะเป็นทางฝั่งซ้ายมือนะ มาดูทางฝั่งซ้ายมือกัน โอ้โห ปาร์ตี้ชุดว่ายน้ำเหรอเนี่ย นี่ปาร์ตี้ชุดว่ายน้ำโคตรเท่เลยทุกคนดูดิ เต้นกันระเบิดเลยเห็นไหม มีคนนั่งมีอะไรด้วยนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์บาร์นะ เคาน์เตอร์บาร์ก็จะเป็นแบบนี้เลยเว้ยจีบกันอยู่เหรอสองคนนี้ ประมาณนี้เลยทุกคน อันนี้บริเวณด้านฝั่งซ้ายมือด้านล่างนะ เดี๋ยวมารีวิวทางฝั่งขวามือบ้างนะ ขวามือก็จะเป็นโซนอะไรเนี่ย ฮะ โซนดินเนอร์เหรอฮะ เป็นโซนนั่งทานอาหารนะ อันนี้จะเป็นโต๊ะอาหาร แล้วก็มีเป็นพนักงาน มีเชฟด้วยคอยต้อนรับตรงนี้เลย นี่ที่นั่งเป็นแบบนี้เลย สีชมพูทั้งลำเลยนะเรือนี้นะ สีสวยมาก อันนี้เป็นฝั่งห้องน้ำนะ อันนี้ก็ห้องครัว แล้วก็อันนี้ห้องน้ำ ห้องน้ำก็เป็นห้องน้ำรวมแบบนี้เลย เห็นริมทะเล เห็นทะเลด้านนอกด้วยเห็นปะโหสวยมาก บรรยากาศดีเวอร์นะ อันนี้เป็นห้องน้ำนะทุกคน ต้องมาดูกันเอาเองนะจ๊ะ นี่สวยมาก เป็นไง เป็นไงบ้างทุกคน ส่วนตรงนี้ด้านนอกก็จะเจอกับโต๊ะนั่งอีกแล้ว เป็นโต๊ะนั่งบาร์ใช่ปะใช่บาร์ไหม เอาเป็นว่าโต๊ะนั่งตรงระเบียงทะเลแล้วกัน ระเบียงของเรือลำนี้นะ จะพูดยังไงดีล่ะเนี่ย แล้วก็เจอกับคุณผู้หญิงคนนี้ไม่มีคู่เหรอจ๊ะ นี่ดูฉันจับมือแบบมีคู่กันด้วยเห็นไหม เธอไม่มีคู่ก็ทำใจหน่อยนะ เรือนี้เหมาะสำหรับคนมีคู่นะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูด้านบนกันเลย อันนี้เป็นบันไดทางขึ้นนะ มันก็จะซับซ้อนนิดนึงแต่ว่าก็สวยใช้ได้เลย มานี้ก็คือชั้น2นะ อันนี้เป็นห้องดูทีวี ห้องดูหนังเห็นไหม เป็นห้องมีโซฟา มีจอทีวีขนาดใหญ่เลยนะ เห็นปะ แล้วก็อันนี้ล่ะ อันนี้เป็นห้องอะไร ห้องน้ำอีกแล้ว ห้องน้ำเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเรือนี้ แล้วก็อันนี้เป็นห้องนอน โอ้โห ห้องนอนคือ เห็นวิวด้านนอกอีกแล้ว นอกทะเล หรูมากเลยทุกคน หรูมาก แล้วก็อันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะ ห้องน้ำนี่มีเยอะจริงๆเลยนะเนี่ย ส่วนอันนี้ก็เป็นห้องนอนนะ ห้องนอนสีชมพู น่ารักมาก มีแยกห้องกันด้วย แล้วก็มีระเบียง เฮ้ยเดี๋ยวสองคนนี้ คู่รักสองคนนี้นั่งกันอยู่เห็นปะ เป็นห้องตรงกลางเลย ห้องนอนเนี่ยมี2ห้องนะ แล้วก็มีห้องน้ำอีกแล้ว ห้องน้ำนี่เยอะจริงนะ เยอะมาก อันนี้ก็ห้องน้ำ โอ้โห จะเยอะไปไหนเนี่ยฮะ แล้วก็อันนี้เป็นที่นั่งนะ ที่นั่ง แล้วก็อันนี้เป็นระเบียง ด้านนอกเห็นปะ เห็นคนนั่งอาบแดด นั่งตากแดดอยู่ <laughs> เห็นปะ อันนี้ก็เป็นด้านล่างนะทุกคน เห็นวิวด้านล่างด้วย นี่ โอ้โห สวยมาก สวยมากทุกคน ดูทะเลดิ ทะเลคือแบบสวยมาก มีต้นปาล์มด้วยเห็นไหม ประมาณนี้เลย อันนี้เป็น ID ของเขานะ มี2 ID นะ ขออนุญาตกระโดดลง <laughs> กระโดดลงมาแบบนี้เลย ก็เดี๋ยวมานั่งชิลๆตรงนี้ดีกว่านะ นี่ทุกคนบรรยากาศดีมากอะมาดูกันได้นะทุกคน คือคนสร้างเรือก็เก่งมากเลย คลิปนี้ก็มากันในคลิปสั้นๆนะ ไม่ใช่อะไรหรอก แบตจะหมดจ้าทุกคน ประมาณนี้เลยนะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย